I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวคราวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่แดงเดือดชนะทั้งในและนอกสนามสี่สตาร์ดังที่ลิเวอร์พูลชิวตัดหน้าแมนยูสี่แข้งหงส์ปาดหน้าผี ลิเวอร์พูลนะครับเพิ่งตกเป็นข่าวใหญ่ว่าใกล้จะปาดหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการคว้าตัวคาลวินฟิลิปกองกลางทีมชาติอังกฤษจากยุงทอนลีดยูไนเต็ดซึ่งถือว่าเป็นการหักหน้าไปแสดงอีกครั้งในการคว้าตัวผู้เล่นชั้นดีเข้าไปร่วมทัพ โดยฟิลิปนะครับก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมทั้งกับลีดยูไนเต็ดและทีมชาติอังกฤษด้วยเหตุนี้เขาจึงตกเป็นที่สนใจของสโมสรชั้นนำในเมืองผู้ดีโดยเฉพาะปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่อยากได้กองกลางตัวรับมาเสริมแกร่งแต่ดูเหมือนว่าเรดเดวิลมีสิทธิ์ที่จะได้ตัวเสียด้วย อย่างไรก็ตามณตอนนี้สถานการณ์กลับตาลปัตรเสียแล้วนะครับเพราะมีรายงานข่าวมาว่าลิเวอร์พูลนะครับก็อาจจะปาดหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการคว้าตัวคาลวินฟิลิปไปเสริมทัพซึ่งงานนี้ต้องบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่หงส์แดงตัดหน้าแมนยูในการคว้าตัวผู้เล่นที่พวกเขาหมายปองไว้ ก่อนหน้านี้มีสี่แข้งชั้นดีนะครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดล็อกเป้าแล้วอยากได้ตัวไปร่วมทีมแต่สุดท้ายพวกเขาก็ต้องกินแห้วเพราะโดนคู่ลีตลอดกาลแย่งตัวไปหน้าตาเฉย ที่สำคัญที่สุดนักเตะเหล่านั้นยังคงประสบความสำเร็จและก้าวขึ้นมาเป็นแข้งชั้นนำของวงการลูกหนังโลกเสียด้วย เริ่มต้นคนที่หนึ่ง เวอร์จิล ฟานไดค์ ตอนนี้หากจะบอกว่าเวอร์จิล ฟานไดค์เป็นเซนเตอร์แบ็กที่เก่งที่สุดในโลกก็คงจะไม่ใช่คำพูดที่เกินเลยจริงๆแต่ก่อนหน้านั้นเขาก็ยังเป็นกองหลังฝีเท้าธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งจากสโมสรเซาท์แฮมป์ตันจนกระทั่งเซ็นสัญญากับหงส์แดงในเดือนมกราคมในปี สองพันสิบแปด จะว่าไปแล้วความยอดเยี่ยมของปราการหลังชาวฮอลแลนด์อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นอย่างที่เราได้เห็นกันในทุกวันนี้หากนักเตะตัดสินใจย้ายไปเป็นลูกทีมของโชเซ่มูรินโญ่ตอนที่กุมมือเหงียนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด กุนซือเจ้าของฉายา The Special One ตกเป็นข่าวสนใจอยากได้ตัววิกตอร์ ลินเดเลิฟกับเวอร์กิล ฟานไดค์ในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบเจ็ด ขณะที่เจอร์เก้นคล็อปก็ได้ยื่นข้อเสนอในช่วงเวลาเดียวกันอีกด้วยแต่เขาต้องรอคอยจนกว่าถึงช่วงตลาดพ่อค้าแข้งในเดือนมกราคมถึงจะประสบความสำเร็จในการได้ตัวฟานไดค์แนวรับทีมชาติฮอลแลนด์หลังจากที่กุนซือชาวเยอรมันได้ตัวฟานไดค์เข้ามาเสริมความแข็งแกร่งในเกมรับเขากลายเป็นหนึ่งในนักเตะเป็นกองกำลังสำคัญที่นำลิเวอร์พูลผงาดคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและพรีเมียร์ลีกในเวลาต่อมา คนที่สอง ซาดิโอมาเน่ ดาวเตะทีมชาติเซเนกัลเคยบอกปัดการย้ายไปเล่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในปี สองพันสิบห้า เนื่องจากนักเตะมีความปรารถนาที่จะอยู่และพัฒนาฝีเท้ากับทัพนักบุญเซาแธมป์ตันต่อไปมากกว่าอย่างไรก็ตามอีก สิบสอง เดือนหลังจากนั้นมาเน่กลับไม่พูดแบบเดียวกันเมื่อลิเวอร์พูลได้ติดต่อเข้ามา หลุยส์ฟานกัลสมัยที่ยังครองตำแหน่งนายใหญ่แห่งถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดได้ยื่นข้อเสนอจำนวน ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ราว หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านบาทเพื่อคว้าตัวมาเน่แต่นักเตะไม่ค่อยมั่นใจว่าการไปเล่นกับปีศาจแดงจะประสบความสำเร็จหรือไม่จึงเลือกที่จะอยู่ในถิ่นเซนต์แมรี่ต่อไปอีกหนึ่งซีซั่น ขณะในช่วงซัมเมอร์ลิเวอร์พูลก็ได้แสดงเจตจำนงที่อยากจะได้ใช้บริการของมาเน่และงานนี้นักเตะกลับไม่ต้องคิดอะไรมากเลยโดยเขายินดีไม่มีปัญหาที่จะคว้าโอกาสสำคัญในการไปเป็นสมาชิกใหม่ของ The Red มาเน่เคยเปิดใจกับ The Mirror สื่อชื่อดังในเกาะอังกฤษว่าครั้งหนึ่งให้เหตุผลที่ย้ายมาเล่นให้กับลิเวอร์พูลเนื่องจากมีความชื่นชอบบุคลิกและความมุ่งมั่นรวมทั้งสไตล์การคุมทีมของเจอร์เก้นคล็อปแถมเชื่อว่าแอนฟิลด์นั้นคือดินแดนที่เหมาะสมกับตนเองมากที่สุดนะครับ สาม ฟามิโย ฟามิโยเป็นอีกหนึ่งแข้งชั้นดีที่มีข่าวพัวพันกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในปี สองพันสิบเจ็ด ขณะเดียวกันเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็แสดงความสนใจอยากได้กองกลางดีกรีทีมชาติบราซิลไปเสริมความแข็งแกร่งเช่นเดียวกัน ช่วงที่ดาวเตะเลือดสัมผัสบราซิลยังโลดแล่นให้กับ ไอ เอส โมนาโกในฝรั่งเศสตอนนั้น วาดิมวาซิลเยฟรองประธานสโมสรยืนยันว่าสโมสรจากเมืองแมนเชสเตอร์สนใจนักเตะรายนี้อย่างมากแต่ทีมไม่ต้องการให้เขาย้ายออกไป ในเวลานั้นมีรายงานมาว่าฟามิโยแสดงความไม่พอใจเป็นอย่างมากที่ไม่ได้ย้ายไปเล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ดโดยมีการอ้างว่านักเตะต้องการที่จะย้ายทีมไปแต่น่าเสียดายสุดท้ายแล้วก็ต้องอยู่กับโมนาโกต่อไปอย่างไรก็ตามในปีถัดมาดาวเตะชาวบราซิเลียนก็ได้ย้ายสมใจโดยกลายเป็นนักเตะใหม่ของลิเวอร์พูลโดยค่าตัวประมาณ สี่สิบสามจุดเจ็ด ล้านปอนด์ราว หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง ล้านบาทซึ่งก็ต้องบอกว่านักเตะโชคดีจริงๆที่ไม่รีบร้อนไปเล่นกับแมนเชสเตอร์ ไม่อย่างนั้นก็คงมานั่งตีอกชกตัวเองในตอนนี้แง่ๆนะฮะ ห้า ติโก้อาคันโตราดาวเตะทีมชาติสเปนนะครับมีข่าวย้ายไปเล่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยเรื่องนี้ได้รับคำยืนยันจากปากของลิโอเฟอร์ดินานด์ตำนานของปีศาจแดงที่เปิดเผยผ่านเว็บไซต์ YouTube ว่านักเตะได้ขอให้เขาช่วยจัดการเรื่องการย้ายไปเล่นในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อปี สองพันสิบสาม สุดท้ายแล้วไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะติโก้ได้ตัดสินใจเลือกที่ย้ายไปร่วมทีมกับเป๊ปกูดิล่าซึ่งในเวลานั้นกุมมือเหงียนเสือใต้เบเยิร์นมิวนิกซึ่งจากนั้นเรื่องราวที่ผ่านมาถึงปี สองพันยี่สิบ นักเตะก็ปัดโอกาสที่จะเล่นกับปีศาจแดงอีกครั้งและย้ายมาร่วมงานกับเจอร์เก้นคล็อปที่ลิเวอร์พูล บิลนะครับสื่อชื่อดังในเยอรมันรายงานมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพยายามที่จะฉกตัวติโก้อาคันโตราตัดหน้าลิเวอร์พูลด้วยการลงทุนติดต่อไปยังที่ปรึกษาของนักเตะเพื่อที่จะเจรจาเกี่ยวกับเรื่องเงื่อนไขในสัญญาเลยทีเดียวอย่างไรก็ตามอดีตดาวเตะเจ้ามัทุมบาร์เซโลนาไม่สนใจใยดีที่จะเล่นในโรงละครแห่งความฝัน และยืนการที่จะเซ็นสัญญาเป็นระยะเวลา สี่ ปีเพื่อรับใช้ยอดทีมแห่งถิ่นแอนฟิลด์เหมือนเดิม ลิเวอร์พูลดีกว่าเยอะ ดาร์เรนเบนและซาร่าเมินบาร์เซโลนาและเรอัลมาดริด จะย้ายไปทำไม ดาร์เรนเบนนะครับอดีตหัวหอกชาวอังกฤษและโมเมดซาร่าดาวเตะลิเวอร์พูลไม่ควรที่จะย้ายไปเล่นกับบาร์เซโลนาหรือเรอัลมาดริดเลย โดยเชื่อว่าปัจจุบันหงแดงมีสภาพทีมที่ดีกว่า สองทีมนั้นเยอะ พร้อมบอกว่าถ้าเป็นตนตนจะไม่ย้ายทีมอย่างแน่นอน ดาร์เรนเบนนะครับอดีตกองหน้าชาวอังกฤษกล่าวว่าโมเมดซาลาห์ปีกคนเก่งของลิเวอร์พูลไม่ควรที่จะย้ายไปกับบาร์เซโลนาหรือเรอัลมาดริดเพราะตอนนี้หงแดงดูมีโอกาสได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมากกว่าสองสโมสรนั้นซะอีก เดิมทีซาลาห์ก็ทำงานได้โดดเด่นมาโดยตลอดนะตั้งแต่ที่ย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลเมื่อซัมเมอร์ปี สองพันสิบเจ็ด ตั้งแต่ต้นฤดูกาลนี้ฟอร์มของซาลาห์มันก็ยอดเยี่ยมมากเป็นพิเศษจนถึงขั้นทำไปแล้วถึง สิบห้า ประตูจากการลงเล่น สิบสอง นัดในทุกรายการซึ่งนั่นก็ทำให้หลายคนยกย่องว่าซาลาห์เป็นนักเตะที่เก่งที่สุดในโลกในตอนนี้ อย่างไรก็ตามอนาคตของซาลาห์ยังเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนเพราะเขาเหลือสัญญากับลิเวอร์พูลจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสาม ถึงแม้ที่ผ่านมายอดทีมอังกฤษแอนฟิลด์จะพยายามจับเขาต่อสัญญาฉบับใหม่ให้ได้แต่มันยังไม่ประสบความสำเร็จสักทีในขณะเดียวกันก็มีข่าวลือว่าบาร์เซโลนากับเรอัลมาดริดกำลังให้ความสนใจในตัวของดาวเตะวัย ยี่สิบเก้า ปีอยู่ ดาร์เรนเบนเปิดเผยว่าคุณรู้ไหมว่าตอนนี้สิ่งอื่นๆรอบตัวของเขามีสภาพดีเหมือนกัน มันมีไม่กี่ทีมหรอกนะครับที่น่าจะเป็นทีมที่เขาควรเล่นให้ ลองดูสภาพของบาร์เซโลนาหรือเรอัลมาดริดดูสิทั้งสองทีมนั้นต่างกำลังมีสภาพทีมและสภาพการเงินที่ย่ำแย่ผมรู้ดีว่าภูเขามาดริดคงจะยื่นข้อเสนอก้อนโตเพื่อไล่ล่าตัวคิลิยันเอ็มบัปเป้มันดูเหมือนกับว่าพวกเขาจะทุ่มสุดตัวเพื่อที่จะคว้านักเตะคนนั้นให้มาร่วมทีมให้ได้พวกเขากำลังอยู่ในช่วงการสร้างทีมขึ้นมาใหม่ แต่ตอนนี้พวกเขาบาร์เซโลนากับเรอัลมาดริดไม่ใช่ทีมใหญ่เลยลิเวอร์พูลต่างหากเป็นทีมที่ใหญ่กว่าดังนั้นคุณจะย้ายไปที่ไหนได้กันละ ถ้าคุณจะพูดถึงทีมใหญ่ๆของโลกณตอนนี้ในแง่ที่ว่าทีมไหนมีโอกาสได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาครอบครองแล้วแล้วก็ผมคิดว่าทีมที่อยู่ในข่ายนั้นก็คือลิเวอร์พูลเชลซีเปแอสเชปารีสแซงต์แชร์แมงและบาเยิร์นมิวนิกถ้าเกิดตอนนี้ผมเป็นนักเตะลิเวอร์พูลและมีบาร์ซ่าหรือเรอัลมาดริดมาทาบทามผมผมคงจะขออยู่ที่เดิมจะดีกว่า ลอโลฟันธงหงแดงยังแรงต่อเนื่องเดินหน้าถล่มไบรตันต่อ มาร์ค ลอเรนสันนะครับนักวิเคราะห์กูรูชื่อดังของ บี บี ซี Sport สื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษเอามาทำนายผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สิบ คู่ประจำสัปดาห์นี้โดยฟันธงว่าลิเวอร์พูลจะเปิดรังแอนฟิลด์ถล่มไบรตัน สามประตูต่อศูนย์นะครับ เรามาดูการวิเคราะห์ของมาร์ค ลอเรนสันในการทำนายทายผล ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษสัปดาห์นี้กันหน่อยนะครับโดยเริ่มต้นในวันเสาร์ที่ สามสิบ ตุลาคมนะครับเลสเตอร์ซิตี้จะชนะอาร์เซนอล สองหนึ่ง เบอร์ลี่จะชนะเบรนท์ฟอร์ด สองศูนย์ ลิเวอร์พูลจะชนะไบรตัน สามศูนย์ แมนเชสเตอร์ซิตี้จะชนะคริสตัลพาเลซ สามศูนย์ นิวคาสเซิลยูไนเต็ดจะแพ้เชลซี สองศูนย์ วัตฟอร์ดจะเสมอเซาแธมป์ตัน หนึ่งหนึ่ง ท็อตแนมฮอตสเปอร์จะแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หนึ่งสอง ส่วนคู่ในวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม นอริชซิตี้จะแพ้ลีดยูไนเต็ด สองศูนย์ แอสตันวิลล่าจะเสมอเวสต์แฮมยูไนเต็ด หนึ่งหนึ่ง และคู่สุดท้ายวันจันทร์นะครับที่ หนึ่ง พฤศจิกายนวูล์ฟแฮมป์ตันจะชนะเอเวอร์ตัน สองศูนย์ นะครับนี่เป็นทีเด็ดของมาร์ค ลอเรนเซน นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม
Up I would love to drown. I need that story I used to hear.